แต่ว่าตอนนี้อีกหนึ่งลุ้นนะฮะคุณอาร์ตรออยู่เรื่องที่บอกว่าตัดไทรใหญ่หน้าบ้านประสบการณ์ที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์ด้วยครับเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการเมื่อ20กว่าปีที่ผ่านมาสวัสดีครับคุณอาร์ต
สวัสดีครับ
อาร์ตช่วยบอกเสียงดังด้วยนะ
ดังพอไหมครับ
ดีมากเลยเสียงทุ้มนุ่มลึกเสียงใหญ่ดีฮะอาร์ตครับตอนนี้โทรจากที่ไหนครับ
โทรจากรังสิตครับผม
โทรจากรังสิตแล้วตอนนี้น้องฟังเดอะช็อคอยู่กับใคร
ฟัง อยู่กับภรรยาแล้วก็ลูกชายครับ
อ่ะฮะแล้วภรรยากับลูกหลับไปยัง
หลับไปแล้วครับ
หลับไปแล้วถ้างั้นอยู่กับพี่แล้วก็แฟนรายการนะครับปกติแล้วตัวอาร์ตฟังเดอะช็อคผ่านช่องทางไหนครับ
ครับ มาเป็น YouTube นะครับ
เป็น YouTube นะแสดงว่าฟังด้วยได้ยินด้วยนะเห็นหน้าด้วยนะครับ
ครับ
เอาถ้างั้นอาร์ตฮะมาเล่าเรื่องนี้บอกฟังหน่อยย้อนกลับไปเมื่อ20กว่าปีที่ผ่านมาที่บอกว่าไปตัดไทรใหญ่หน้าบ้านบ้านใครบ้านเราป่ะ
ใช่ครับเป็นบ้านผมเอง
เอาเหรอฮะเหตุการณ์นี้น้องอยู่ร่วมในเหตุการณ์ด้วยแต่ถ้าย้อนกลับไปดูจากอายุตอนนั้นน้องน่าจะยังเด็กอยู่เลยนะ
ครับ เด็กมากครับคือเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแต่ว่าไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น
เด็กมาก เหรอเอา
ครับใช่
ถ้างั้นมาเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิว่าย้อนกลับไปณวันนู้นนะเหตุการณ์ที่ว่าคืออะไรครับ
ต้องขอเล่าย้อนไปนะฮะว่า
อืม
แถวแถวนั้นเนี่ยนะครับสมุทรปราการช่วงที่ติดต่อกับกรุงเทพเนี่ยนะครับมันจะเป็น
ครับ อืม
ลักษณะคล้ายกับว่าเป็นป่าชายเลนนะครับ
ครับ
ครับทีนี้ส่วนที่ผมอยู่เนี่ยมันก็จะไม่มีถนนใหญ่นะฮะ
อืม ครับ
ทางที่เชื่อมต่อไปแต่ละบ้านเนี่ยนะฮะจากถนนใหญ่เนี่ยจะเป็นสะพาน
อืม ครับ
นะครับก็คือจะสัญจรกันทางเรือเป็นหลักแล้วก็ทางรองนี่ก็คือเป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าสะพานนี้ก็เป็นสะพานกว้างประมาณเมตรครึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ครับ อืมอืม
คือมอเตอร์ไซค์พอสวนกันได้
ครับ
นะฮะที่บ้านผมเนี่ยครับก็คือจะทำ เหมือนกับ น้ำตาลมะพร้าว
อืม
นะฮะทำน้ำตาลมะพร้าว
ครับ
เหตุการณ์เนี่ยครับก็คือว่า ตรงสามแยกจากสะพานนะฮะที่จะเข้ามาถึงบ้านเนี่ย
อืม ครับ
มันเป็น มีต้นไทรต้นใหญ่
อืม
ใหญ่มากนะครับเท่าที่ผมจำความได้
ครับ
คือตอนใหญ่ขนาดที่ว่าไอ้รากไทรอะครับ
อืม
เราสามารถว่าโห
อืม
นข้ามกันได้เลยทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กเลยฮะคือโหนเล่นได้เลยมันใหญ่มาก
ครับ อืม ครับ
ประมาณสัก 3-4 คนโอบอะไรประมาณนี้ครับต้นใหญ่
อ้อๆๆๆครับ
นะฮะทีนี้ มีอยู่วันหนึ่งเนี่ย ทางบ้านผมเนี่ยก็รู้สึกว่าต้นไทรต้นเนี่ยมันบดบังทัศนวิสัยพอสมควร
อืม อืม ครับ
นะฮะคือจะเข้าจะออกอะไรก็ติดกิ่งไทรบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะครับ
อืมๆ ครับ อือฮึ
ทีนี้ก็เลยเกิดความคิดกันว่า เราไปตัดไทรตรงนั้นแล้วก็
อืม
อาจจะปลูกมะพร้าวเพิ่มเพราะว่าตรงนั้นมันก็เป็นป่าชายเป็นเหมือนท้องร่องกับคู่กับป่าชายเลนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมๆ ครับ อืมอืม
ก็คือ ทางคุณตากับคุณพ่อผมเนี่ยก็คิดว่าเราจะไปตัดต้นไทรตรงนั้นกัน
อืม
นะครับพอถึงวันที่จะตัดเนี่ยเราก็ไม่ได้เหมือนกับไม่ได้บนบาน
อืมอืม
หรือว่าขอหรือว่าจุดธูปบอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อา
คุณพ่อผมเนี่ย ท่านก็เลยอาสา
ครับ
นะฮะขึ้นไปตัดยอดให้
อืม
ก็เหมือนกับว่าทำการตัดก่อนวันนี้แล้วเดี๋ยววันไหนค่อยมาหั่นส่วนแล้วก็แบ่งไปใช้ประโยชน์อะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ อืม ครับอาสผมถามหน่อยสิครับตอนนั้นนี่คือทำไมคือทั้งหมดไม่มีใครเชื่อเรื่องแบบนี้เลยเหรอถึงได้ไม่มีการทำพิธีบอกกล่าวจุดธูปขอขมาอะไร
ครับ คิดว่า น่าจะ ไม่ได้เชื่อเพราะว่า
อืมๆ
ก็เรียนตามตรงว่าชุมชนแถวนั้นก็เป็นชุมชนอิสลามนะครับก็อาจจะไม่ได้เชื่ออะไรพวกนี้ครับ
ครับ อืม ครับ อ๋อ โอเคๆๆเออครับ
ครับแต่ว่าบ้านผมเนี่ยก็เป็นเหมือนกับ คนไทยกลุ่มเล็กๆอะไรเงี้ย
อืม ครับ
คนไทยคนจีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมๆครับ
ฮะพอถึงวันที่คุณพ่อผมขึ้นไปตัดเนี่ย
อืม
ปรากฏว่า พอขึ้นไปถึงยอดปุ๊บเนี่ย
ครับ
คือไม่ทันถึงยอดดีครับคุณพ่อผมก็ต้องลงมาเพราะว่า
เออ เออ
เหมือนกับไปเจอมดแดงอะไรทำนองเนี้ยนะครับก็คือ
อืมครับ
ทนไม่ไหวฮะลงมาก่อน
อืมๆ
ทีนี้คุณลุงที่เป็นพี่ชายของแม่ผมเนี่ยก็เลย
ครับ
อ่ะเดี๋ยวอาสาเดี๋ยวขึ้นไปตัดเองแต่พอท่านปีนขึ้นไปนะครับ
อืม ครับ
ยังไม่ทันถึงอะไรเลยฮะท่านก็ลงมาแต่ไม่ได้พูดกับใครไม่ได้บอกว่าโดนมดกัดหรืออะไรนะฮะ
อืมอืม อืม
ท่านก็รีบลงมาเลย
ครับ
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเพราะว่าคุณลุงก็เก็บเงียบ
เออๆครับ
นะฮะคุณพ่อผมก็เลยตัดสินใจอ่ะมดจะกัดอะไรก็ขึ้นไปก่อนถือว่า
อืม
ขึ้นไปตัดเป็นเหมือนกับว่าเดี๋ยวตัดก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพอขึ้นไปปุ๊บ
อืมอืม
ก็ทำการตัดยอดแล้วก็ลงมาก็ทุลักทุเลมากครับมดก็กัดอะไรตางๆนะฮะ
ครับ อื ม ครั่บครับ
พอถึงช่วงนั้นเนี่ยมันก็เริ่มค่ำแล้วเพราะว่า
อืม
คือมันเริ่มกันมาตั้งแต่ช่วงโพเพเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับ
คือที่ตัดต้นไม้ตอนเย็นเนี่ยเพราะว่ามันอากาศไม่ร้อน
อื มๆ
นะฮะ แล้วพอดีพอทำอะไรกัน ตัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็พอดีมี
ครับ
เหมือนกับลูกค้าครับเข้ามารับน้ำตาลนะฮะโดยใช้เรือ
อืม อืม ครับ
เป็นเรือแจวอยู่นะฮะ
อืม
คือถ้าจะรับน้ำตาลเนี่ย
ครับ
ก็คือต้องลอดสะพานเข้ามา
อืมๆ
สะพานนั้นก็จะผ่านต้นไทรนี้ด้วยเพราะว่ามันอยู่ตรงสามแยกพอดี
ครับ อืม
นะฮะพอเขาลอดสะพานเข้ามาเนี่ย
อืม
มันก็มีสองวิธีที่จะลอดเข้ามาได้คือหนึ่งก้มลอดสะพานเข้ามา
ครับ อืม
สองก็คือเอนตัวหงาย
อืม
นะแต่ว่า ทางนี้ผมก็ไม่ทราบเขานึกยังไงนะฮะเขาก็เอนตัวหงายเข้ามา
ครับ อา
ปรากฏว่าหงายเข้ามาได้แป๊บหนึ่งนะฮะ
อืม
เขาก็พอตั้งตัวได้เขารีบจ้ำเข้ามาที่บ้านผมเลย
หือ อืมๆๆๆ
จ้ำมาอย่างไวเลยแต่ไม่พูดอะไรนะฮะ
ครับ เออ เออ
แล้วก็ไม่ได้บอกอะไร
ครับ
ทางนี้ก็ ขนน้ำตาลใส่เรืออะไรเสร็จแล้วก็เขาก็ไม่ยอมไป
เออๆครับ
นะฮะเขาก็ไม่ยอมไป ทีนี้ พอดีว่าคุณลุงผมเนี่ย
อืม
คนที่ขึ้นไปตัดแล้วไม่สำเร็จนะฮะที่ลงมาก่อนเนี่ยเขาก็ทำงานอยู่ที่โรงงานนะฮะ
ครับ ครับ อืม
พอถึงประมาณสัก 2-3 ทุ่มเนี่ยเขาต้องไปเข้ากะดึกนะครับ
ครับ อืม
พอเขาขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปกับภรรยาเขาเนี่ย
ครับ
ก็พอยังไม่ถึงต้นไทรดีเขาก็ย้อนกลับเข้ามาใหม่
อืม
ทุกคนก็ถามว่าเอ้าไม่ไปทำงานแล้วเหรออะไรอย่างนี้
อืมอืม
ท่านก็บอกว่าเอ้ยไม่ไปแล้ววันนี้รู้สึกเหนื่อยๆเพลียๆ
อืม ครับ
คนนี้ก็เก็บเงียบมากนะฮะ
อา
รู้สึกเหนื่อยๆเพลียๆก็
ๆครับ
อยู่ก็พักอยู่ที่บ้านทีนี้
อืม
พอคนเริ่มเยอะแล้วเนี่ย
ครับ
คนที่เขามารับน้ำตาลเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่า
เออ
เราควรจะไปกันได้แล้วอะไรเงี้ยเขาก็กล้าๆกลัวๆขาที่เขาออกไปเนี่ย
ครับ อืม
ออกไปด้วยความที่เรือก็หนักน้ำตาลด้วยนะฮะ
อืม
แล้วก็เหมือนกับเขารีบพายด้วย
ครับ
ปรากฏว่าเรือเขาไปจมอยู่ตรงต้นไทรนั่นนะครับ
อ้าว อ๋อแล้วจมเลยเหรอครับคือของมันหนัก
จม ของมันหนักด้วยแล้วเขา
ทั้งคนทั้งของก็คืออืมครับ
ฮะแล้วเขาก็ตกใจอะไรสักอย่างมันเลยทำให้เรือแบบโคลง
ครับ ครับ อา
นะฮะเรือก็เลยคว่ำแล้วก็จมเขาก็
ครับ
รีบปีนขึ้นสะพานแล้วก็วิ่งเข้าบ้านอย่างไว
เออ เออครับ
นะฮะ พอถึงทีนี้ก็ มาคุยกันว่าทำไมคุณ
อื มๆ
ถึงคุณเจออะไรคุณถึงไม่ออกไป
เออ เออ
นะฮะเขาบอกว่า จังหวะที่เขาเข้ามาเนี่ย
ครับ
เขาเห็นเงานะฮะ
อืม
เงาคล้ายกับเงาผู้ชายเนี่ยครับมองลงมาจากต้นไทร
ครับ อืม
ในจังหวะที่เขาเข้ามานะฮะหงายมาเนี่ย
อืม
เขาเจอเหมือนกับเงาเขาก็เลยรู้สึกตกใจร
ครับ อืม
ู้สึกว่าไม่ชอบมาพากลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็เลย
ครับ
ไม่กล้าออกไป
เออ
ทีนี้คุณลุงผมก็บอกว่าเขาเห็นตั้งแต่ตอนที่เขาจะขึ้นไปตัดให้ละ
อืม อืมอืม
แล้วเขาเลยรีบลงมาเพราะเขาออกไป ไอ้เงานั้นก็ยังอยู่ที่เดิม
หืออืมๆ
นะฮะเงานั้นก็ยังอยู่ที่เดิม
ครับ เออ
นะฮะพอถึงตอนเช้าเนี่ยทีนี้ไม่มีใครกล้าตัดกันตอนเย็นแล้วแต่ว่า
ครับ เออ
ไอ้ตอนที่เราเหมือนกับว่า ทำพิธี จะเรียกว่าทำพิธีก็ไม่ถูกที่คุณพ่อผมขึ้นไปตัดยอดนะฮะมันก็เหมือนกับว่าเราตัดไปแล้วเราก็ควรจะตัดให้จบๆไปซะ
อื มๆ ครับ อืมๆ
นะทีนี้เราก็ตัดกันตอนกลางวัน
ครับ
นะครับตัดตอนกลางวันเราก็เกณฑ์คนแถวนั้นเนี่ยมาช่วยกันตัดด้วย
อืมอืม
นะฮะ มาตัดเนี่ย พอตัดเสร็จปั๊บ แต่ละบ้านเนี่ยเขาก็แยกย้ายนะฮะเอากิ่งไปเอาอะไรไปทำประโยชน์นะฮะไปทำฟืนหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม อืมอืมๆๆ ครับ อา
ไปไว้ได้คืนหนึ่งอันนี้เป็นคืนที่สองแล้วนะฮะ
ครับ
ขอประทานโทษ คนที่มาขนน้ำตาลเนี่ย
อืม
เขาก็กลับไปตอนเช้าวันที่ตัดนั่นนะฮะ
ครับ
เขาก็ไม่ได้อยู่จนตัดเสร็จ
อืม
ทีนี้ ทีนี้นะฮะตอนที่ทุกคนมาตัดกันเนี่ย
ครับ
มันก็จะเกิดเหตุการณ์แปลกๆอย่างเช่น
อืมอืม
บางต้นเนี่ย บางกิ่งเนี่ยตัดเลื่อยยังไงก็ไม่เข้า
ครับ อืม
เมื่อก่อนเนี่ยเลื่อยไฟฟ้ากำลังมันก็ไม่สูงเท่าทุกวันนี้นะฮะเลื่อยไฟฟ้าพังบ้างหรือว่าเลื่อยยังไงก็ไม่ขาดบ้าง
ครับ ครับ อื มๆๆๆครับ
แต่ก็พยายามเลื่อยกันจนเสร็จนะฮะ
อืม
เสร็จปั๊บทุกคนก็เอาไม้นี้กลับไปใช้ประโยชน์
ครับ
แต่ว่าไม่มีใครได้ใช้ฮะตอนเช้าทุกคนเนี่ยเอาไม้กลับมากองที่เดิมหมด
อืม หือ เอากลับมาคืนเหรอ
เอากลับมาคืนหมดครับกลับมากอง
เฮ้ยเออทำไมอะ
กันอยู่ที่เดิม
เออ
ก็เจอเหตุการณ์กันต่างๆนะฮะอย่างเช่น
ครับ
เอาไม้ไปกองไว้นะฮะเตรียมที่จะทำโต๊ะทำตู้อะไรสักอย่าง
อืม ครับ
ก็มีการล้มบ้าง
อืม
กลิ้งบ้าง
อืม
หรือไม่ก็ไม้ชนกันเองดังกัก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 บ้าง
ครับ เหรอเออ
อะไรประมาณนี้นะครับ
อืมๆๆๆครับ
แล้วก็ทุกคนก็เลยค่อนข้างที่จะ กลัวกันมาก
อืม
นะ แต่ว่าในระยะเวลาวันคืนหนึ่งที่คนเอาไม้ไปเนี่ย
อืม
มันก็จะมีคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์สัญจรที่เป็นคนละแวกนั้นนะฮะ
ครับ อืมๆ
ก็คือคนผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นเป็นเงาผู้ชายเนี่ย
ครับ
ฮะ ก็จะเห็นเป็นเงาผู้ชายยืนอยู่ที่กองไม้ตอไม้ตอนเนี้ยฮะ
เออ อืม ครับ
เหมือนก็ยืนมองยืนรออะไรสักอย่างแต่เงานี้ไม่ขยับนะฮะไม่ได้ทำร้ายใครหรืออะไร
อืมๆ ครับ เออ
นะฮะแต่ก็บางคนมาก็ ขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยความที่สะพานมันแคบเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็วบางคนเขาตกใจนะฮะ
ๆครับ อืม
ก็ล้มล่วงคลองบ้างอะไรก็มีนะฮะ
เออๆๆๆ
สุดท้ายเนี่ยพอทุกคนเอาไม้มาคืนเนี่ยนะครับก็คือ
ครับ อา
ตอนนั้นก็เลยติดต่อให้ทางน่าจะเป็นทางเขตนะครับมาขนไม้ไปเพราะว่าไม่มีใครกล้าเอาไม้ตัวนี้ไปใช้
ครับ อืม อืมๆ
การขนก็เป็นไปอย่างทุลักทุเลฮะเรือมีการล่มบ้าง
ครับ อืมๆๆ
นะฮะมอเตอร์ไซค์ที่ขนไม้ไปมันก็เหมือนกับไม่เสถียรก็
ครับ
คว่ำลงคลองบ้างตอนนั้นที่ผม
อืม
จำเหตุการณ์ได้ก็คือเหตุการณ์พวกนี้เหตุการณ์ที่เกิดอุบัติเหตุกันบ่อยๆนะฮะ
ครับ เออ เออ ครับ
แล้วสามแยกหน้าบ้านผมเนี่ย ทั้งที่มันเป็นทางตรงนะฮะ
อืมๆ
มันเป็นสามแยกแค่เพราะว่าสะพานเนี่ยต่อเข้ามาในบ้านผมเท่านั้นเอง
ครับ
นะ ก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยช่วงตรงนั้นนะครับ
อืม ครับ
จนถึง
อืม
เวลาที่ทางเขตเขามาเอาไม้ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อืมครับ
ก็ยัง มีคนมองเห็นเงานั้นอยู่
อืมอือๆๆ
เป็นระยะเวลาแบบเป็นเดือนนะฮะ
ครับ
เป็นเดือนเดือนเลยฮะกว่าเงานั้นจะจางไป
อ้อเหรอ เออ
ครับ
เออ
แล้วสุดท้ายเนี่ยก็มี
ครับ
ผู้ใหญ่
อืม
ในที่นั้นนะครับที่เป็นคนมุสลิมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็เหมือนกับมาจุดธูปแล้วก็ทำพิธีทางของเขานะฮะก็เลย
ครับ อืมๆๆ ครับ อืมๆ
เหมือนกับว่าเรื่องนี้ก็ค่อยๆซาไป
ครับ เหรอ
ครับ ใช
โหเดี๋ยวนะนับเวลานี่เป็นเดือนเลยนะกับเหตุการณ์ที่คนเจอต่างๆตามที่อาร์ตเล่ามานะ
่ ครับเป็นเดือน
เป็นเดือนเลยนะครับ
ครับ ครับ
คราวนี้พี่บองถามหน่อยฮะย้อนกลับไปตอนที่ลุงเนี่ยเห็นแสดงว่าลุงเห็นเป็นเงาอยู่บนต้นไม้ถูกไหม
เห็นเป็นเงาอยู่บนต้นไม้เลยครับ
แสดงว่าทุกคนจากที่ฟังที่อาร์ตเล่ามาเนี่ยเห็นเป็นเงาเกือบทุกคนคราวนี้คำว่าเงาแสดงว่ามันไม่สามารถจะระบุความชัดเจนได้ถึงหน้าตาหูตาจมูกปากการแต่งตัวคงระบุไม่ได้แต่ลักษณะเงามันบ่งบอกว่าเป็นรูปร่างคนถูกไหม
ไม่ได้ เป็น ลักษณะเนี่ยก็เป็นรูปร่างผู้ชายชัดเจนนะฮะ
ครับ อืมเป็นผู้ชายชัดเจน
ว่าเป็นรูปร่างผู้ชายใช่
อ๋อ
แล้วก็คนอย่างคนที่เขา
ครับ อืม
พายเรือมาเนี่ย
ครับ
ที่มารับน้ำตาลเนี่ยก็คือว่าที่เขาหงายไปเนี่ยก็คือ
เออ ครับ
ตาประสานกันนะฮะ
จ้องตากันเลย
ฮะ
เออ
ถึงได้รีบจ้ำกันอย่างไว
ครับเออ
นะฮะ
อะฮะมีการคุยกันในกลุ่มก้อนชาวบ้านแถวนั้นไหมครับว่าสิ่งที่เจอมันพอมีคำตอบไหมครับอาว่าสิ่งที่เจอคืออะไร คือจะใช้คำนี้อะนะกับสิ่งที่เห็นเราน่าจะเรียกว่าอะไรอะครับ
ผมคิดเอานะฮะแล้วก็ทุกคนก็คิดน่าจะเข้าใจใกล้ๆกับผมก็คือน่าจะเป็น
ครับอืม ครับ เออ
เหมือนกับเทวดาที่รักษาต้นไม้เพราะว่าต้นไม้นี่มันใหญ่มาก
อา ครับ อื
ต้นไม้นี่มันใหญ่มาก
มน่าจะเป็นรุกขเทวดาถ้าตามความเชื่อเนาะนะฮะถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่ก็จะมีรุกขเทวดาถ้าเป็นพวกต้นตะเคียนก็จะเป็นนางตะเคียนนางไม้สิงสถิตอยู่คิดว่าอย่างนั้น
ครับ ครับ
เออ
ด้วยความที่ชุมชนนั้นเป็นอิสลามนะครับเขาก็เลยไม่ได้มีแบบว่าเจ้าพ่อต้นไทรอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือไม่มี่
ครับ อืม เข้าใจเลยใชๆๆคือเขาอาจจะไม่ได้เชื่อแบบที่คนพุทธเชื่อว่างั้นเถอะ อะฮะนะครับปกติต้นไทรด้วยนะต้นไทรเนี่ยถ้ามีการตัดนี่ผมไม่รู้นะคุณอาร์ตเราคุยกันเนาะนะครับถ้ามีการตัดแล้วต้นไทรมันสามารถเอาไปทำอะไรได้เหรอพวกเฟอร์นิเจอร์อย่างมากก็เป็นฟืนเปล่า
ครับ ก็เอาไปทำคือเมื่อก่อนไม้มันก็เหมือนกับว่าเอามาทำฟืนมาทำเขียงมาทำเก้าอี้ทำตั่งทำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็แล้วแต่ไปทำแต่ว่าคือตัดไปเนี่ยยังไม่ทันแปรรูปเลย
ครับ อืม ครับ อื มๆ ครับ อืม ครับ
ก็เอามาคืนกันหมดแล้ว
เอามาคืนอืมเป็นเราก็ไม่กล้านะคืออันนี้ผมก็ไม่รู้นะอย่างต้นโพต้นไทรที่เราเห็นกันอยู่นะเข้าใจว่าถ้าเป็นความเชื่อโบราณก็บอกว่ามักจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่กับพวกต้นโพต้นไทรเนี่ยแต่ผมก็บอกว่าการที่มีต้นโพต้นไทรอยู่ในละแวกบ้านเนี่ยรากของมันเนี่ยมันจะชอนไชเข้าไปทำให้ตัวบ้านเกิดอาการร้าวหรือว่าทรุดหรือพังได้เออซึ่งบางคนก็เชื่อก็แต่โอ้โฮแต่คนที่จะแบบว่าไม่
นะ
เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ วางไว้หรือว่าให้ตัดนี่ก็คงจะไม่ค่อยมีเยอะนะ
ก็ทางนั้นก็
อืม
มากันหลายคนเหมือนกันฮะเพราะว่ามันเป็นงานใหญ่ฮะก็คือคนก็มาร่วมด้วยช่วยกัน
ครับเออ ครับ อืม
ฮะแต่ว่าไปถึงก็เจอเหตุการณ์แปลกๆแม้แต่ได้ยินเสียงแต่ทางนั้นก็ไม่ได้บอกว่าผู้ชายผู้หญิงฮะคือได้ยินเสียง
ครับเออนั่นคือเหตุการณ์ที่ ครับ อืม ครับ
คลางหรือเสียงอืออาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจากไม้นะฮะ
เหรอ เออๆครับครับนี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดนะอาร์สนะนะครับมันก็เป็นเรื่องที่เป็นปริศนาอยู่นะเรื่องเกี่ยวกับต้นไม้ใหญ่เนาะว่ามันเป็นจริงไม่จริงอย่างไรนะแต่ก็บางทีผมยังนึกในใจเหมือนกันนะว่าเอ๊ะเกิดวันดีคืนดีบ้านเราเกิดมันมีต้นโพขึ้นมาต้นไทรขึ้นมาจะทำยังไงวะเออนะครับคือเราก็ไม่แน่ใจนะว่าถึงเวลานั้นเนี่ยเราจะกล้า
ครับเรื่องทั้งหมดก็มีประมาณนี้ ครับ
ตัดไหมแล้วตัดแล้วจะยังไงหรือว่าบางคนมองว่าถ้าเกิดไปเกิดสมมติว่าเราเจอต้นโพต้นไทรที่ไปขวางทางเข้าแล้วถ้าตัดแล้วถ้ามีการขอมันก็อาจจะไม่มีอะไรก็ได้
ฮะ
ก็ไม่แน่เออ
เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้น
ครับเนาะ
คือต้นไทรเนี่ยมันไกลจากตัวบ้านผมเนี่ยมันน่าจะประมาณสัก50
ครับ อืม
เมตร 20 เมตรถึง50
ครับ
เมตรได้ฮะ
อืม
ก็คือมันบังหมดเลย
ครับ
ถึงต้องตัดนะ
เข้าใจเลยเออคือถ้าไม่ได้บังทัศนวิสัยไม่ได้บังวิวไม่ได้บังอะไรก็อาจจะไว้อย่างนั้นแต่พอบังแล้วยังไงมันก็ต้องตัดก็มีความจำเป็น เออแต่ถ้าเกิดมีการขอก่อนก็อาจจะไม่เจอเหตุการณ์ที่ว่านี้แต่ณตอนนั้นไม่ได้ขอด้วยเออ
ครับ ฮะ
อ้าวโอเคนี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดนะอาร์สนะครับ
ได้ครับ
ขอบพระคุณมากครับอาร์ส
อาจจะไม่น่ากลัวแต่ก็ขอบพระคุณมากอยากแบ่งปัน
ไม่เป็นไรผมชอบ แบ่งปันครับแบ่งปันและพี่ป๋องอยากจะบอกว่าพี่ป๋องชอบแบบนี้นะคือส่วนตัวก็ชอบเรื่องแปลกๆแบบนี้ครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวความเชื่อที่มีมาในสมัยโบราณโบราณอ่ะชอบนะฮะส่วนตัวแล้วโอเคเลยครับนะแล้วถ้ามีประสบการณ์อื่นนะอาร์สนะก็โทรมาเล่ากันใหม่นะ
ได้ครับ
ได้ครับอาร์สขอบคุณมากครับผม
ครับขออีกนิดนึงฮะ
ได้ครับอาร์ส
หลอนศาสตร์ในจุกรบกวนพี่ป๋อง
ครับ
อัพให้
อ๋อได้ครับ
ตรงเวลา
จะพยายามจะพยายามเดี๋ยวมันจะมีช่วงฮาโลวีนเนี่ยมันจะมีหลอนศาสตร์ที่เป็นเวอร์ชันพิเศษอ่ะนะครับช่วงรับฮาโลวีนนะเดี๋ยวลองติดตามดูกันแล้วกันฮะแต่ว่าจากที่เมื่อกี้อาร์สบอกมาเดี๋ยวพี่จะพยายามอัพให้มันเร็วขึ้นกันแล้วกันครับนะโอเคขอบคุณมากอาร์ส
ได้ครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ